สวัสดีค่ะ พบกับครูกล้วยนะคะ วิชานาฏศิลป์ค่ะ เรื่องภาษาท่านะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้ความหมายของภาษาท่ากันก่อนนะคะ ภาษาท่าก็คือการนำท่าทางต่างๆนะคะ และสีหน้าเนี่ยที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ มาใช้แทนคำพูด กิริยาอาการ อารมณ์ ความรู้สึก มาปฏิบัติเป็นท่าทางนาฏศิลป์ไทย ที่มีความหมายแทนคำพูดนะคะ การฝึกหัดภาษาท่าจะต้องฝึกหัดให้ถูกต้องตามแบบแผนนะคะ เพื่อที่จะสื่อความหมายได้โดยตรง ซึ่งจะทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้าใจความหมายที่ผู้แสดงกำลังจะสื่อความหมายมากขึ้นนะคะ หรือว่าสรุปง่ายๆก็คือว่า ภาษาท่าก็คือท่ารำนะคะที่ผู้แสดงเนี่ยใช้แทนคำพูด แทนอารมณ์ แทนกิริยาท่าทางต่างๆในธรรมชาตินะคะ เพื่อที่จะสื่อความหมายให้กับผู้ชมได้เข้าใจค่ะ ต่อมานะคะ ภาษาท่าเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะก็คือ 1. ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แทนคำพูดนะคะ 2. ใช้แทนกริยาอาการค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูแบบที่ 1 นะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยที่ใช้แทนคำพูดนะคะ เช่น ท่าตัวเรา ท่าปฏิเสธ ท่าเรียก ท่าท่าน ท่าที่นี่ ท่าไป ท่ามองดูนะคะตัวอย่างแรกนะคะ ท่าตัวเรา อันนี้มีบังคับนะคะ เราจะต้องใช้มือซ้ายเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะ ท่าปฏิเสธค่ะ และต่อมานะคะ ท่าเรียกค่ะ แบบที่ 2 ค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยที่ใช้แทนกริยาอาการนะคะ เช่น ท่ายืน ท่าเดิน ท่าดม ท่าพูด ท่ามองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ ท่าพูดนะคะ 2. ท่ามองค่ะ หรือว่าท่าเห็นนะคะ 3 ค่ะ ท่านั่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างท่านั่งของตัวนางนะคะ แบบที่ 3 ค่ะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เช่น ท่าเสียใจ ท่าโกรธ ท่าโศกเศร้านะคะ ท่าอาย ท่ายิ้ม ท่ารักค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ นี่คือท่ายิ้มนะคะ ยิ้มที่มุมปากค่ะ ท่าที่ 2 ค่ะ ท่าโกรธนะคะ ท่าที่ 3 ท่าโศกเศร้าค่ะ หรือว่าร้องไห้นะคะ ต่อมาค่ะ ท่าสุดท้าย ท่ารักนะคะ อันนี้จะเป็น QR code นะคะสำหรับให้นักเรียนสแกนเพื่อที่จะได้ดูรูปอย่างชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ